ผลลัพธ์ที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถบูรณาการความรู้ ความเข้าใจ สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมสารสนเทศและความรู้สำหรับแหล่งเรียนรู้ได้นั้นจำเป็นต้องมีการเรียนรู้ผ่านโครงงาน ที่จะส่งเสริมให้เกิดทักษะดังกล่าว โดยจะมีการเขียนฝึกปฏิบัติ การเขียนข้อเสนอโครงงาน ทางด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรมสำหรับแหล่งเรียนรู้ ตามหัวข้อประเด็นปัญหา หรือสถานการณ์ บริบทที่ผู้เรียนได้วิเคราะห์ หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการบูรณาการ การเรียนรู้ร่วมกับการทำงาน มีการวางแผนการทำโครงงาน การทบทวนวรรณกรรมในการพัฒนาโครงงาน วิธีการประเมินโครงงาน และการนำเสนอโครงงานด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรมสำหรับแหล่งเรียนรู้ หัวข้อนี้จึงส่งเสริมให้เกิดความมุ่งหวังดังกล่าว สามารถพัฒนาบุคลากร ให้เกิดทักษะที่จำเป็นต่อการเป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถพัฒนานวัตกรรม ทั้งในด้านรูปแบบ กระบวนการ วิธีการ รวมถึงเครื่องมือ ที่จะช่วยในการแก้ปัญหาให้กับองค์กรได้อย่างเหมาะสม